เพลงนี้ทฤษฎีดนตรีเขาเรียกว่าจังหวะ สามสี่ นะครับ ก็จะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว ตีคอร์ดง่ายๆนะครับ จะมี A B minor C sharp minor D E แล้วก็ A นะครับ ลองดูนะครับ อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แล้วก็วนไปร้องแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คอร์ดเดิมและจังหวะเดิมนะครับ ถ้าจะเล่นแบบให้สนุกหน่อยก็จะเป็น อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ ในสถานการณ์แบบนี้เพื่อนๆ ถ้ามีความสุขกับเพลงนี้เราก็ดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ